มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิงฟาร์มงัวเด้อครับเด้อ ฟาร์มงัวฟาร์มอย่างใหญ่เลยเดี๋ยว เอาไปเบิง หน้าตานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
อ๋อครับผมประธานเบิร์ดนะครับประธานในกลุ่มวัวขุนนะครับหน่วยสำคัญนะครับ ของในเครือข่ายอมฤตฟาร์มนะครับเป็นผู้ดูแลเครือข่ายทั้งหมดนะครับ
ครับผม ผมจะให้แนะนำนะครับว่างัวที่เขาโครงการขุนงัวนี่มันเป็นงัวพันธุ์หยัง อายุส่ำใด
อ๋อ
ครับผม
อ๋อครับ อย่างแรกเนาะครับการเลี้ยงวัวพรีเมียมนะครับหมายถึงว่าเลี้ยงวัวเลือดยุโรปนะครับ คือการเลี้ยงวัวขุนพรีเมียมค่อนข้างจะ การพัฒนาพันธุ์มาระดับหนึ่งนะครับพัฒนาพันธุ์ก่อน นะครับอย่างสมมติว่าเกษตรกรบ้านเฮาเนาะครับอยากเลี้ยงวัวขุน หนึ่งต้องมีแปลงหญ้าครับ สองต้องยืนโรงให้ได้นะครับในการพัฒนาพันธุ์ว่า เขาจะปรับปรุงพันธุ์แบบใดตามที่ตลาดเขาต้องการนะครับ เมื่อ สายพันธุ์ได้แล้วนะครับหนึ่งเขาต้องมาหัดเลี้ยงในการเลี้ยงกระบวนการยืนโรงนะครับแบบนี้ อย่างที่เห็นนะครับว่าเลี้ยงวัวพรีเมียมบ่ได้ยากและบ่ได้ง่ายนะครับ
ครับผม
อันดับแรกนะครับการลดต้นทุนที่ดีที่สุดเราต้องปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าเนเปียปากซองนะครับอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังฟาร์มนะครับ ครับมีแปลงหญ้าพร้อมนะครับ คันเฮาบ่มีแปลงหญ้าเฮาเลี้ยงวัวยืนโรงบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันสิยึดติดในระบบเก่าก็คือเลี้ยงวัวปล่อยทงในระบบเก่าเนาะตามที่เคยเห็นเนาะครับ
ครับผม ครับ
เขาสิปล่อยทงแบบนั้น ในความเชื่อของชาวบ้านว่าลดต้นทุนมันดีสำหรับผมอยู่ผมว่าการลดต้นทุนเบื้องต้นก็คือการ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ปล่อยเลี้ยง
ครับ
ที่บ่ต้องใช้จ่ายแต่ณซุมื้อ
ครับผม
การเลี้ยงวัวขุนพรีเมียมหมายถึงวัวคุณภาพเลี้ยงวัวเอาเงินนะครับ
ครับ
ตัวหนึ่งมันตกไป8-9 หมื่นนะครับเขาสิเลี้ยงวัวแบบไหนนะครับให้ได้คุณภาพตามที่เขาตลาดเขาต้องการนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเลี้ยงวัวให้มีไขมันแทรก นะครับเขาต้องเลี้ยงแบบไหน
งัวนี่ต้องจำกัดสายพันธุ์บ่ครับ
สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์เป็นตัวตั้งนะครับสาย
โอ้ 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 ไรเว้ย
ครับ เข้ามาเบิ่งก่อนนะครับ การเลี้ยงงัวบ่ได้เลี้ยงตามกระแสนะครับ เลี้ยงงัวให้มีความรู้ อย่าเลี้ยงตามกระแส
ครับผม
เลี้ยงงัวเอาเงิน เฮาสิเลี้ยงแบบใด การลงทุนนะครับ
ครับผม
มันต้องมีการลงทุนก่อน บางคนว่าเลี้ยงก็คือมีจิตใจหนักแน่นบ่ว่าต้องการเลี้ยงแบบนี้
ครับผม
บางคนบ่เลี้ยงเขาสิว่า หนึ่ง เจ้าเลี้ยงแล้วขายให้ผู้ใด
อ๋อ
นะครับ
ครับผม
ปัญหาหนึ่งความหนักแน่นนะครับ
ตลาดท่านนี่สามารถช่วยพยุงตลาดให้เขาได้บ่
ได้ตลอด บ่มีอั้นนะครับ
ครับผม
ขอให้สินค้าเฮาเฮ็ดมาดีนะครับ เกรด 2 เกรด 3 เกรด 4 ถึง 12 นะครับ
โอ้ ครับ ครับ
คือตลาดตายตัว
ครับผม
ตลาดมันสิตกอยู่ประมาณ ถ้าเกรด 2 มันสิตกอยู่ประมาณ 110 บาทบวก
ครับผม ก็คือบ่มีปัญหาเรื่องการตลาดแน่นอน
บ่มี
ครับผม
แต่ว่าเฮาเข้าใจบ่การเลี้ยง
ครับผม
บ่ได้ว่าเจ้าเลี้ยงได้ 100 คน แต่พรีเมียมอาจจะได้อยู่ประมาณ 10 ตัว
ครับผม
บ่มีล้น บ่มีอ่าง แต่ว่าเขาเชือดเดือนละประมาณ 300-400 ตัว
ครับผม
นะครับ ในตลาดตัวนี้นะครับ แต่ว่าสินค้าต้องมีพรีเมียมและความมาตรฐานของมันนะครับ
ครับผม
หนึ่ง ปลอดสารเร่งนะครับ ปลอดสารเร่งเนื้อแดง สูตรอาหาร
โอ้
สูตรอาหารเฮาต้องปราณีตนะครับ
สูตรอาหารก็เป็นสูตรตายตัวที่มาจากฟาร์ม
แม่น ปราณีตพอสมควรนะครับ
ครับผม
จั่งซั้นเฮาเลี้ยงมันไปเข้าระบบนำกันบ่ได้นะครับ
ครับผม
คันเลี้ยงแบบบ่มีความรู้ บ่ได้สนใจหยังเลยนะครับ คือพอเฮาส่งผลงานออกไปเชือด มันสิบ่งบอกนะครับว่าสินค้าเรา การเลี้ยงดูบ่ดี
ครับ
การกินเสริมธรรมดานะครับ มันบ่ได้
ครับ
ขุนก็คือขุนนะครับ เลี้ยงแม่พันธุ์ก็คือเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับ
ครับ
ให้ท่านศึกษาข้อมูลให้ดีซะก่อน
ครับผม
ก่อนตัดสินใจนะครับ
บอกพิกัดนะครับท่าน บอกพิกัดนะครับ
หนองปูน หมู่ 5 ครับ ตำบลปราสาทครับ ห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณท่านหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ฮะ โอ้ย เดี๋ยวถ่ายรีวิวตบท้าย ตบท้าย